ลองคิดดูสิคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหน่วยงานรัฐต้องการจะยึดทรัพย์สินเรามูลค่าเป็น10 10 ล้าน แต่เรากลับไม่เคยรู้เรื่องเลย เพียงเพราะว่าจดหมายแจ้งเตือนฉบับเดียวมันส่งไปไม่ถึง วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาฎีกาคดีหนึ่ง ที่ผลตัดสินพลิกเพราะเรื่องแค่นี้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ
เป็นคดีฟอกเงินที่น่าสนใจมาก คือศาลชั้นต้นเนี่ยสั่งยึดทรัพย์ไปแล้วนะครับ มูลค่ากว่า 35 ล้านบาท ให้ตกเป็นของแผ่นดินไปเรียบร้อย แต่สุดท้ายเรื่องกลับตาลปัตรในชั้นศาลฎีกา ทั้งหมดก็เพราะประเด็นเรื่องการส่งจดหมายที่ไม่มีคนรับแค่ฉบับเดียวเนี่ยแหละครับ
โห แค่จดหมายฉบับเดียวเนี่ยนะคะ พลิกคดีมูลค่าตั้ง 35 ล้านได้เลยเหรอ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องราวเป็นมายังไงคะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดจุดเริ่มต้นก็คือพนักงานอัยการไปยื่นเรื่องต่อศาลขอให้ยึดทรัพย์สินของผู้คัดค้าน3คน ซึ่งก็มีทั้งบัญชีเงินฝากแล้วก็ที่ดิน เพราะเชื่อว่าทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยมาจากการฉ้อโกงประชาชนถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ พอศาลรับคำร้องแล้ว ทีนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายฟอกเงินเลย คือสำนักงานปปงก็จะมีหน้าที่ต้องแจ้งให้คนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินทราบเรื่องก่อน เพื่อให้โอกาสเขาได้เข้ามาต่อสู้คดี ซึ่งกฎหมายก็ระบุวิธีไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าต้องแจ้งโดยทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ
อ๋อค่ะ ก็คือต้องเป็นแบบลงทะเบียนตอบรับเท่านั้น
ใช่ครับ ต้องส่งไปตามที่อยู่ที่ปรากฏในหลักฐานครั้งสุดท้าย
ซึ่งในคดีนี้ปปงก็ทำตามขั้นตอนแล้ว คือส่งจดหมายไป แต่ปัญหาคือส่งไม่ได้
ครับ ส่งไม่ได้เพราะบ้านปิดบ้าง หรือบางทีก็ไม่มีคนไปรับจดหมายที่ไปรษณีย์ในเวลาที่กำหนด สุดท้ายจดหมายก็เลยถูกตีกลับมาทั้งหมด
อืม
และตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่น่าสนใจ คือศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ท่านมองว่า การที่เจ้าหน้าที่ส่งจดหมายไปแล้วเนี่ย ถึงจะไม่มีคนรับ ก็ถือว่าได้ทำตามขั้นตอนครบถ้วนแล้ว ก็เลยดำเนินคดีต่อไปฝ่ายเดียวเลย จนมีคำสั่งให้ยึดทรัพย์ในที่สุด
แต่ศาลฎีกากลับมองต่างออกไปเลย
พลิกเกมเลยครับศาลฎีกามองต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ท่านชี้ว่าการส่งจดหมายจะถือว่าสมบูรณ์ได้เนี่ย มันต้องเป็นไปตามกฎของไปรษณีย์ด้วย ที่เรียกว่าไปรษณียนิเทศ ซึ่งกฎนี้กำหนดว่าการนำจ่ายจะต้องส่งมอบให้ถึงมือผู้รับ หรือว่าตัวแทนจริง ๆ
ก็คือต้องมีคนเซ็นรับจริง ๆ
ถูกต้องครับ การที่จดหมายถูกตีกลับเพราะไม่มีผู้รับเนี่ยศาลฎีกาเลยบอกว่า ถือไม่ได้ว่าได้มีการส่งหนังสือให้ผู้คัดค้านอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เดี๋ยวนะคะ อันนี้แอบสับสนนิดนึง คือเจ้าหน้าที่ปปงเขาก็ส่งไปตามที่อยู่แล้วนี่นาทำไมการที่จดหมายตีกลับถึงกลายเป็นว่า เป็นความรับผิดชอบของฝั่งผู้ส่งล่ะคะ ไม่ใช่ฝั่งผู้รับที่ควรจะคอยเช็คไปรษณีย์ของตัวเองหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือศาลฎีกามองว่า ภาระในการแจ้งให้ทราบอย่างสมบูรณ์เนี่ยเป็นของรัฐ เพราะมันคือหัวใจของสิทธิในการต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรม ถ้าผู้ถูกกล่าวหาเขายังไม่ได้รับทราบเรื่องเลย แล้วจะให้เขามาสู้คดีได้ยังไงล่ะครับ มันเหมือนกับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราแข่งกีฬาที่กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกม โดยที่นักกีฬาอีกทีมยังเดินทางมาไม่ถึงสนามเลย ผลการแข่งขันมันก็จะถือว่าไม่ยุติธรรมอยู่ดี กระบวนการแบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เห็นภาพชัดมาก แต่ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่สงสัยค่ะ แล้วเรื่องการประกาศในหนังสือพิมพ์ล่ะคะ แบบนั้นไม่ถือว่าการแจ้งให้ทราบด้วยเหรอคะ
ครับศาลฎีกาอธิบายประเด็นนี้ไว้ชัดเจนเลย ท่านบอกว่าการประกาศในหนังสือพิมพ์เนี่ยมีไว้สำหรับแจ้งให้บุคคลภายนอกอื่น ๆ ทราบ แต่สำหรับคนที่มีชื่อมีที่อยู่ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเป็นเจ้าของทรัพย์อย่างผู้คัดค้านในคดีนี้ กฎหมายกำหนดวิธีที่เจาะจงกว่านั้นไว้แล้ว ก็คือการส่งจดหมายลงทะเบียนตอบรับ จะเอาวิธีสำหรับคนทั่วไปมาใช้แทนวิธีเฉพาะที่กฎหมายกำหนดไว้ไม่ได้ครับ
โห แปลว่าคำสั่งยึดทรัพย์มูลค่ากว่า 35 ล้านบาทเนี่ย ต้องถูกเพิกถอนไปเลย ไม่ใช่เพราะว่าพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินนั้นบริสุทธิ์นะคะ แต่เป็นเพราะความผิดพลาดในขั้นตอนการส่งจดหมายแค่นั้นเอง
ถูกต้องครับคำสั่งยึดทรัพย์ทั้งหมดถูกเพิกถอนไป แล้วศาลฎีกาก็สั่งให้ย้อนสำนวนกลับไปที่ศาลชั้นต้น เพื่อให้ไปเริ่มกระบวนการแจ้งให้ผู้คัดค้านทราบอีกครั้งให้ถูกต้อง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ารายละเอียดเล็ก ๆ แบบนี้จะล้มกระดานได้ทั้งกระบวนการเลย
ครับ คดีนี้เลยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า ในกระบวนการทางกฎหมายเนี่ย วิธีการหรือว่าขั้นตอน มันมีความสำคัญไม่แพ้เนื้อหาของคดีเลย ความผิดพลาดในขั้นตอนเพียงนิดเดียวก็ทำให้ผลลัพธ์ทั้งหมดเป็นโมฆะได้เลยครับ
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่า ในยุคดิจิทัลแบบนี้ที่เรามีการยืนยันการจัดส่ง หรือ read receipts ในอีเมล ในแชทเป็นเรื่องปกติ เราจะนิยามคำว่าการรับทราบอย่างเป็นทางการกันใหม่ได้อย่างไร เส้นแบ่งความรับผิดชอบระหว่างผู้ส่งที่ต้องแน่ใจว่าสารไปถึง กับผู้รับที่ต้องคอยตรวจสอบข้อมูลข่าวสารของตัวเอง มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ในโลกยุคใหม่นี้